It's coming to Rome เก็บตกหลังเกมอิตาลีแม่นจุดโทษเชือดอังกฤษผงาดคว้าแชมป์ยูโรสมัยที่ 2 ในที่สุดเราก็ได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับศึกฟุตบอลยูโร 2020 ซึ่งก็เป็นทางด้านทีมชาติอิตาลีนะครับที่ผงาดคว้าแชมป์ยูโรในปีนี้ไปครอง โดยผลสกอร์นะครับในเวลาปกติเสมอกัน 1-1 ก่อนที่จะเอาชนะด้วยการยิงจุดโทษ และก็เป็นทางด้านทีมชาติอิตาลีที่แม่นกว่า เอาชนะไปได้ 3-2 ทำให้พวกเขาเนี่ยคว้าแชมป์สมัยนี้มาครองเป็นสมัยที่ 2 หลังจากที่เคยทำได้สำเร็จในปี 1968 ประเด็นแรกที่เราจะเก็บตกกันก็คงหนีไม่พ้นลูกยิงของลุคชอครับที่กลายเป็นลูกยิงที่เร็วที่สุดในนัดชิงยูโรไปแล้ว โดยเขาทำได้ในนาทีที่ 1 กับอีก 57 วินาทีแซงหน้าลูกยิงของซุดเปเรดาที่ยิงให้สเปนขึ้นนำสหภาพโซเวียตในนาทีที่ 5 กับอีก 17 วินาทีในเกมชิงยูโรปี 1964 ซึ่งก็เป็นทางด้านทัพกระทิงดุนะครับที่สามารถผงาดคว้าแชมป์ไปครองได้ด้วยสกอร์ 2-1 แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่อังกฤษไปไม่ถึงฝั่งฝัน ถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นวันที่ perfect มากๆเลยกับลุคชอ หลังจากนั้นอิตาลีก็บุกอย่างต่อเนื่อง นวดอังกฤษไปเรื่อยๆ จนครึ่งหลังนะครับ สามารถยิงประตูตีเสมอจนได้จากลูกเตะมุมที่เสาแรก บอลเปลี่ยนทางมาที่เสาสอง สกัดบอลไม่ขาดเจอโบนุชชีซ้ำเข้าไปในระยะเผาขนทำให้เสมอกัน 1-1 ในนาทีที่ 67 นั่นเลยครับการที่อังกฤษเนี่ยขึ้นนำเร็วมันก็มีผลดี แต่ผลเสียมันก็มีนั่นก็คือมีเวลาให้คู่ต่อสู้เนี่ยแก้เกมเยอะ พูดถึงลูกตีเสมอแล้วก็ขอชมโบนุชชีอีกแล้วกัน เกมนี้เล่นได้นิ่งมาก หน้านิ่งครับ โอ้โหแบบ ถ้าทีมผมมีกองหลังแบบนี้นะก็คงสบายใจได้อะแบบดูแบบเก๋ามากอะแต่พอจบเกมเท่านั้นแหละ โอ้โห ตะโกนใส่กล้อง It's coming to Rome เหมือนเป็นอีกคนนึงเลยอะ
It's coming to Rome! It's coming Rome! It's coming Rome!
และอีกประเด็นหนึ่งก็คือจังหวะที่คิอาลีนี่เนี่ยไปดึงเสื้อของซาก้า ซึ่งดูจากจังหวะการดึงแล้วเนี่ยโอ้โหกะจะไม่ให้ซาก้าได้เกิดกับเขาเลยทีเดียว นั่นแหละครับ จังหวะการดึงมันโจ่งแจ้งมากๆ จึงทำให้มีคนนำภาพนี้ไปตัดต่อล้อเลียนกันโอ้โห สนุกเลยทีเดียว และภาพนี้ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งมีมคู่วงการฟุตบอลไปอีกนานเลยทีเดียว พูดถึงซาก้าแล้วก็น่าสงสารเขานะครับ เพราะต้องกลายมาเป็นแพะรับบาป อายุแค่ 19 ต้องมารับหน้าที่สังหารจุดโทษเป็นคนสุดท้าย แน่นอนว่าเราเนี่ยจะไปโทษเขาก็ไม่ได้ เพราะเจ้าตัวก็ยิงตรงกรอบ เพียงแต่ความยอดเยี่ยมของดอนนารุมม่านั้นมันมากกว่าเท่านั้นเอง บางคนอาจจะชี้ว่าซาก้าไม่เหมาะมายิงจุดโทษบ้างล่ะ ยังเด็กเกินไปบ้าง หรือทำไมไม่ให้กรีลิชมายิง อันนั้นก็ถูกครับ แต่เรื่องนี้ก็บอกได้เลยว่าน่าเห็นใจดาวรุ่งจากอาร์เซนอลนะครับ ที่นอกจากจะโชคร้ายยิงไปติดเซฟแล้วรุ่นพี่อีก 2 คนที่ว่าแน่นอนอย่างแรชฟอร์ดและซานโชที่ยิงไปก่อนยังพลาดไปทั้งหมดมันจึงทำให้ไม่ควรที่จะมานั่งหาแพ้รับบาปในกรณีนี้เพราะการยิงจุดโทษชี้ขาดนั้นทุกคนมีโอกาสพลาดเหมือนกันหมดแต่ผมขอติเซาเกตหน่อยว่าทำไมเปลี่ยนแรชฟอร์ดกับซานโชช้าขนาดนั้นคือนักเตะลงมาเนี่ยยังหาบอลไม่เจอเลยหมดเวลาแล้ว ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้นักเตะเนี่ยยิงจุดโทษพลาดเพราะว่าลงมายังไม่ได้สัมผัสเกมเลยคือแบบเปลี่ยนตัวลงสนามมาปุ๊บหมดเวลาปั๊บหลังจากนั้นก็ไปยิงจุดโทษปุ๊บโอ้โหทีนี้ร่างกายมันอาจจะยังงงๆอยู่ยังปรับตัวไม่ได้อะไรเงี้ยแหมพูดถึงเซาเกตแล้วก็ขอหน่อยละกันในเกมนี้นะครับอังกฤษเล่นได้ดีครับในช่วงต้นเกมพวกเขาเล่นหลัง3ได้อย่างยอดเยี่ยมครับใช้วิงแบ็กเติมเกมสูงเพราะแบ็กทั้งสองฝั่งค่อนข้างโล่งไม่มีตัวประกบจึงขยับไปมาได้อย่างอิสระกระทั่งได้ประตูขึ้นนำหลังจากนั้นช่วงเวลาที่เหลืออังกฤษก็พยายามเน้นคลองบอลและแพ็กเกมรับให้แน่นหนาจนอิตาลีไม่สามารถเจาะเข้าไปได้เลยแต่พอเริ่มครึ่งหลังเท่านั้นแหละอิตาลีแก้เกมมาเน้นเกมบุกไล่กดดันสูงขณะที่เซาเกตยังคงให้ลูกทีมเน้นเกมรับเต็มตัวจนเปอร์เซ็นต์การครองบอลในช่วงหลังนั้นห่างกันถึง 80-20 นั่นจึงทำให้เราได้เห็นว่าอังกฤษไม่มีความพยายามที่จะเล่นเกมรุกที่พวกเขาเคยทำได้ดีเหมือนช่วงต้นเกมเลยนอกจากนี้นะครับคำถามที่แฟนบอลหลายคนต่างสงสัยมานานนั่นก็คือเซาเกตมักจะเปลี่ยนผู้เล่นอยู่ไม่กี่ตำแหน่งและส่วนใหญ่ก็จะใช้นักเตะหน้าเดิมๆมีหลายต่อหลายคนยังไม่ได้ลงสัมผัสเกมเลยแม้แต่วินาทีเดียวแถมการแก้เกมยังถูกตั้งคำถามอยู่บ่อยๆเพราะหากดูจากรายชื่อบนม้านั่งสำรองมีทั้งแรชฟอร์ด ซานโช กรีลิช ซาก้า คาเวิร์ด เลวินแถมยังมีฟิลโฟเดนที่ไม่มีชื่อในเกมนี้อีก และที่สำคัญคือสตาร์เหล่านี้เนี่ยล้วนได้ลงสนามหลัง 70 นาทีแทบทุกเกม แถมบางคนยังได้รับโอกาสในช่วง 2-3 นาทีสุดท้ายด้วยซ้ำต่างจากมันซินี่ที่ตัดสินใจเร็วแก้เกมเร็วตั้งแต่ช่วงต้นเกมแถมยังตัดสินใจอย่างเด็ดขาดด้วยการเปลี่ยน 2 ผู้เล่นตัวหลักตลอดทัวร์นาเมนต์อย่างนิโก้ บาเรล่ากับซิโร อิโมบิเล่ที่เกมนี้โชว์ฟอร์มไม่ดีออกทันทีและปรับมาเน้น pressing สูงตามที่พวกเขาถนัดซึ่งมันก็ได้ผลอย่างยอดเยี่ยมครับหลังจากที่พวกเขาเปิดเกมบุกใส่อังกฤษอยู่นานก็ได้ประตูตีเสมอสำเร็จพร้อมกับดึงโมเมนตัมของเกมมาอยู่กับตัวด้วยการไล่บุกกดดันอังกฤษอย่างต่อเนื่องตลอด 120 นาทีประเด็นต่อไปครับนั่นก็คือเหตุการณ์วุ่นวายหลังเกมแฟนบอลอังกฤษกลุ่มหนึ่งครับยังคงอารมณ์ค้างและก็ระบายด้วยการไล่ทำร้ายแฟนบอลอิตาลีซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเพราะที่ผ่านมาเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นให้เห็นเป็นระยะจนสร้างความเอือมระอาจากแฟนบอลจากประเทศอื่นๆนั่นเลยครับอย่าว่าแต่แฟนบอลคู่แข่งเลยนักเตะทีมชาติอังกฤษเองก็โดนแต่ไม่ได้โดนทำร้ายร่างกายนะครับโดนคุกคามและเหยียดผิวผ่านโซเชียลครับทำให้สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA ได้ออกมาแถลงการประณามแฟนบอลบางส่วนที่ไม่ให้เกียรตินักเตะ พร้อมกับเรียกร้องให้แพลตฟอร์มออนไลน์ เข้ามาร่วมช่วยกันแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยเร็วที่สุด นั่นเลยครับ หวังว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ ผมก็เข้าใจนะครับว่าเมื่อหวังเอาไว้มากแล้วผิดหวังมันรู้สึกยังไง แต่ผมก็ไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรง หรือการเหยียดผิวแบบนี้ อ่ะสุดท้ายนี้ขอพูดถึงความสำเร็จของอิตาลีนะครับ ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่พวกเขารอคอยมานานเหลือเกิน ต้องรอถึง 53 ปีเลยทีเดียวถึงจะได้สมัยที่ 2 ตอนนี้วลีเด็ดที่แฟนบอลอังกฤษนำมาใช้นั่นคือ Football is coming home แต่ตอนนี้กลายเป็น Football is coming Rome ไปเป็นที่เรียบร้อย
It's coming Rome! It's coming Rome!
เอาละครับ คลิปเก็บตกหลังเกมคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วทุกคนเลยครับคิดเห็นยังไงกับการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ของอิตาลี ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆ ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า